ครับ สวัสดีครับ ผมยานภักอาวรนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆเกี่ยวกับการสร้างเว็บฟอร์มนะครับ ให้เพื่อนๆล็อกอินเข้ามา แล้วก็มาที่หน้าแดชบอร์ดตรงนี้ เสร็จแล้วก่อนที่เราจะสร้างเว็บฟอร์มเราต้องมาดูว่าแคมเปญไหนที่เราต้องการสร้างนะมาเลือกตรงนี้เลยนะสำหรับบางคนอาจจะมีหลายแคมเปญแล้ว ถ้ายังไม่มีแคมเปญนะส่วนมากเวลาเราสมัครครั้งแรกนะมันจะมีแคมเปญอยู่แล้ว แต่ถ้าเราจะสร้างแคมเปญใหม่เราก็สามารถ create campaign ได้ที่นี่เดี๋ยวผมจะทำวิดีโอ create campaign ในวิดีโอต่อไปแล้วกัน วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องการสร้างเว็บฟอร์มแบบง่ายๆ โอเค ต่อไป ต่อไปมาคลิกตรงนะฮะ create new web form นะฮะ create new ก็คือการสร้างเว็บฟอร์มใหม่ เสร็จแล้วก็จะได้หน้าต่างแบบนี้มาอยู่ที่หน้าต่างแบบนี้ เราสามารถเลือกนะเว็บฟอร์มตามดีไซน์ต่างๆที่เราต้องการ มีมากมายเลย เราถนัดไหน เราชอบอันไหนเราก็เลือกเอานะ อันนี้ก็เป็นหมวด category นะว่าเราจะเอาหมวดแบบไหนนะมีหมดเลย สามารถเลือกได้ตามสบาย ทั้งหมวดการท่องเที่ยว หมวดสุขภาพหมวดการศึกษา หมวด Art and Entertainment นะฮะ โอเค วันนี้ผมก็เลือกของผมได้เรียบร้อยแล้วนะ ผมเลือกไอ้ตรงนี้ผมเลือกอันนี้นะฮะ ก็จะได้หน้าต่างแบบนี้นะฮะ เสร็จแล้วเราจะเขียน header ยังไง ก็มาเอาเมาส์มาชี้ตรงนี้ก็คลิก edit นะมันจะมีเป็นภาษา เอช ที เอ็ม แอล กับภาษาเขียนทั่วไปนะภาษาเขียนทั่วไปเราก็สามารถเขียนได้เลยนะพิมพ์ไปเลย เราต้องการขนาดไหน ก็เหมือน Microsoft Word นะอันนี้ก็จะเป็น bold ใช่ไหมตัวหนังสือใหญ่ อันนี้ก็เป็นสีของตัวหนังสือว่าเราต้องการแบบไหน เมื่อเสร็จแล้วก็คลิก Apply นะเราก็จะได้แบบนี้ เสร็จมาใส่ชื่อตรงนี้นะใส่เพิ่มตรงนี้แล้วก็ติ๊กถูกนะติ๊กถูกตรงนี้เวลาเขาคนที่มากรอกเว็บฟอร์มนะเอาเมาส์ชี้ตรงนี้นะชื่อเหล่านี้ก็จะหายไปนะก็จะไม่ต้องมาลบทีหลังนะให้ติ๊กตรงนี้เสร็จนะพิมพ์เสร็จแล้วแต่เพื่อนจะใส่อะไร ก็ใส่เสร็จแล้วก็คลิก Apply เสร็จแล้ว อ่า edit email ก็เหมือนเดิมอ่าติ๊กถูกตรงนี้ใส่อีเมลที่ใช้ประจำเสร็จแล้วก็คลิก apply อ่าตัวนี้เป็น privacy นะฮะก็คลิก edit ก็เขียนข้อความ เพื่อให้ความเชื่อมั่นแก่ ผู้ที่มากรอกข้อความนะฮะเขียนเสร็จแล้วก็คลิก apply ครับถ้าเพื่อนๆมันมีอยู่ครับมันมี power by ตรงนี้ใช่ไหมเราสามารถคลิกออกได้คลิกเข้าคลิกออกได้ ถ้าไปบางอันมันมี footer นะเราก็สามารถเลือกออกได้ เลือกเข้าเลือกออกได้เพิ่มได้ ปรับแต่งได้ตามสบายอย่าง header อย่างเงี้ยถ้าเราไม่ต้องการเราสามารถเอา header ออกได้ ใส่ header ไปได้ นะ อย่างเราไม่ต้องการใส่ ชื่อตรงนี้ต้องการแต่อีเมลอย่างเดียวนะเราก็คลิกตรงนี้ นะมันก็จะมีแต่อีเมลอย่างเดียว นะง่ายๆอันนี้ก็ใส่เมลเข้าไป อย่างอื่นถ้าเป็นใส่นี่เป็นเคาน์เตอร์ นะก็จะเป็นจำนวนโชว์ว่ามีคนกรอกแล้วกี่คนในแต่ละครั้งนะมันก็มีข้อดีข้อเสียแต่ถ้ามันมากก็มันก็จะชวนเชื่อให้ผู้มุ่งหวังเนี้ยกรอก ได้เร็วขึ้นตัดสินใจได้เร็วขึ้น อันนี้ผมจะไม่ใส่นะออกก่อน และนี่เป็น captcha ก็เป็นการสแปม ป้องกันการสแปม นะสามารถใส่ได้ อันนี้ผมจะไม่ใส่ อ่าเมื่อเสร็จแล้วก็ นะคลิก next next เสร็จก็ใส่ชื่อนะฮะ name ของเว็บฟอร์มที่เราต้องการเพื่อให้เราจำง่ายว่าเว็บฟอร์มตัวนี้เราไปใส่ตรงไหนเอาไปใส่ที่ไหน เพื่อจำได้ง่ายๆเวลาเราเช็ค list รายชื่อของลูกค้านะ เมื่อเสร็จแล้วอันนี้เป็น option สำหรับถ้าเป็น thank you page ของเราเราก็ใช้เนี่ยใส่ ยู อาร์ แอล ของเราว่ามันจะพา ผู้มุ่งหวังไปที่หน้าไหนเนี่ย หน้า thank you page ที่เราสร้างขึ้นมาขอบคุณที่ สมัครรับข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยเราสามารถเอา ยู อาร์ แอล มาใส่ตรงนี้ได้ นะฮะ ครับในช่อง Advanced ก็มีนะ ให้เราเลือก หลายอย่าง แต่อันนี้ยังไม่สำคัญเท่าไหร่ไม่มีอะไรนะฮะ อ่าไม่มีอะไร ครับ Advanced ไม่มีอะไรก็หายไป อันนี้ผมก็จะตั้งแบบ default นะ เป็นปกติแล้วกัน basic ที่เขาให้มาตั้งแบบตั้งเดิมนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็คลิก next step Next step เราก็ได้เสร็จ I will install my web form นะ ตรงนี้คลิกเสร็จ ถ้าเป็นโค้ดแบบ JavaScript ก็เอาตรงนี้เลยนะ แต่ถ้าเป็น เอช ที เอ็ม แอล ก็มาคลิกตรงนี้ อันนี้เป็น เอช ที เอ็ม แอล ครับขั้นตอนการสร้างเว็บฟอร์มก็มีเพียงเท่านี้ครับ เป็นวิดีโอสั้นๆ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับแล้วพบกับผมใหม่ในวิดีโอต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ